สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยฮะวันนี้เดี๋ยวเราไปสำรวจนักเตะ TOTY ครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ ในกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูซิ ก็จะเป็นหน้าหลักนะครับหน้าหลักก็ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ไปที่บัตรผ่าน TOTY ก็คือพูดง่ายนะ Star Pass นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีนึง ตรงหน้าหลักนะครับก็จะมีนะครับ มีภารกิจ TOTY Challenge นะครับการแลกเปลี่ยนข้อเสนอ TOTY นะครับ ในส่วนของ กลุ่มนี้นะครับกลุ่ม A นะครับผู้ที่ได้กลุ่ม A นี่ก็จะประมาณนี้ครับประกอบไปด้วยนะครับ95นะครับ95ลงไปจนถึงประมาณ88ป่ะ87 85นะครับ85ครับนักเตะในกลุ่มแรกที่เข้ามานะครับก็มีประมาณนี้นะครับสามารถไปดูได้ในตลาดนะครับหรือว่าจะคลิกเข้าไปตามนักเตะเลยก็ได้นะครับ มีคนที่น่าสนใจหลายๆคนนะครับผมแต่ราคาเปิดตัวก็ถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยกลุ่ม A นะครับกลุ่ม B C นะครับ A B C มีแค่3กลุ่มเท่านั้นมั้ง U T O T Y แล้วก็รางวัลชมเชย Honorable นะครับรางวัลชมเชยก็ประมาณนี้ครับผม ทีนี้นะครับในกิจกรรมที่เราจะเล่นก็ประมาณนี้ครับ ผู้ได้รับเสนอชื่อกลุ่ม A นะครับ ตรงนี้ครับจะมีตัว TOTY ให้เรานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะถ้าเรามีในส่วนของดาวนะครับเราก็ไปแลกในร้านค้าได้นะหรือแต้มY card นะครับก็เอามาแลกแต้มนี้ได้นะครับก็ตุนไว้ก่อนได้นะครับ เนาะก็ตรงนี้เขาบอกว่าเล่นครบ100 ครั้งนะครับรับแต้มนี้ไป100นะตรงนี้แหละนะครับเขาจะเริ่มตรงนี้นะครับ ก็ทำกิจกรรมไปนะครับก็ได้ของรางวัลนะยังไม่ได้เข้าไปเหมือนกัน เริ่มก่อนเลยแล้วกันไม่รู้อะไรเหมือนกัน ประมาณนี้ครับสามารถ refresh ได้3ครั้งนะครับต่อวันมั้งประมาณนี้ ของรางวัลก็ประมาณนี้ความคืบหน้า challenge นะครับ ความคืบหน้า challenge TOTY 5นะครับ ความคืบหน้า challenge ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นี่ไง ตรงนี้ครับผมเนี่ยความคืบหน้า challenge ไม่มีอะไรเลยนะครับ ต้องเล่นความคืบหน้า challenge ตรงนี้ครับพูดง่ายนะ เล่นอันนี้ให้มันจบไปที่100นะครับก็จะได้แต้มนี้มาวันละ100ประมาณนี้เนาะรวมโฆษณาด้วยอีก5ก็เดี๋ยวอีก10ก็ประมาณวันละ110นะครับคูณ35ไปก็ 3,500 นะครับแต้มนี้ได้อยู่ที่ประมาณสัก 3,500 นะ ประมาณนี้ ฟรีๆนะแต้มฟรีๆตรงนี้นะครับ 3,500 นะเล่นตรงนี้ไปนะครับ ครบ100นะครับครบความคืบหน้า100ก็มารับตัวตรงนี้ไปนะครับ ไม่มีอะไรกิจกรรมนี้ก็วนๆไปนิดนึงนะครับวนๆไปแล้วก็ไปรับแต้มนี้แหละได้แค่วันละ100นึงบวกกับโฆษณาอีก10นะครับก็110ประมาณนี้ อยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เสียตังค์นะครับ ตรงนี้ก็เสียตังค์เหมือนกันนะครับก็กิจกรรมก็เดินแต้มไปนะครับ ในเรื่องของแต้มแนะนำว่าอาจจะยังไม่ต้องเดินก็ได้นะเดี๋ยวรอคำนวณให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมว่า แต้มเราจะได้ตัวไหนที่แบบจะได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับเพราะว่าถ้าจะเดินไปเลยมันก็ได้อยู่นะถ้าใครอยากต้องการโมดิตอะไรพวกเนี้ยที่แบบขายซื้อขายไม่ได้เนี่ยก็เข้ามาก็ได้นะครับแต่ว่าเรารอดูกรุ๊ป B กรุ๊ป C ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเดินน่าจะมีทางเลือกที่มากกว่านะครับดีกว่าเดินดุ่มๆแล้วมันไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้ไงแต้มเราใช้แล้วครับดังนั้นแนะนำว่าแต้มตรงนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินนะบางที ผลประโยชน์สูงสุดอาจจะเป็นมัชเชลาโน่3อันก็ได้นะ A B C เนี่ยนะครับอาจจะเป็น3อันเดินมัชเชลาโน่คุ้มกว่าอะไรประมาณเดี๋ยวคำนวณให้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้มาสำรวจก่อนนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสมาชิกต่อจากนี้ไปนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ชอบในเรื่องของการเก็งกำไรนะครับผมซึ่งโดยปกติพี่จะมีคลิปเก็งกำไรดีๆให้ทุกๆสัปดาห์นะครับในส่วนของน้องชายที่น่ารักนะครับแต่ต่อจากนี้ไปครับจะมีสมาชิกแค่ระดับเดียวนะครับซึ่งก็ลดลงมาให้อยู่ที่เดือนละ50 บาทนะครับผมซึ่งหลายๆคนนะครับเก็งกำไรได้ดีมากๆเลยนะครับบางคนแบบเป็นร้อยล้านนะครับ เนาะก็มีคลิปให้ทุกสัปดาห์นะครับรับรองว่าไม่หลงป่าแน่นอนในเรื่องของการหาเงินหากำไรนะครับเพื่อที่เราจะเอามาทำทีมของเราให้มันเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมแค่สมัครสมาชิกครับก็ได้สิทธิพิเศษแล้วนะครับเจอกันครับผม
ในส่วนของ กิจกรรมที่เป็นการเตะตรงนี้นะครับนะ นี่เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นๆดีกว่านะครับเรามาดูหน้าหลักกันบ้างนะครับหน้าหลักก็ตามที่เขาบอกไปนะครับภารกิจตรงนี้นะครับ ในเรื่องของ challenge นะครับ challenge ก็มีให้ประจำวันแล้วก็ประจำสัปดาห์นะครับประจำสัปดาห์ก็เราเปิดพรุ่งนี้นะครับ เราเปิดพรุ่งนี้ทีหนึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่โทษทีประจำสัปดาห์เนี่ยเปิดวันเสาร์อาทิตย์นะครับประจำวันก็จันทร์ถึงศุกร์ประมาณนี้นะครับ ของรางวัลก็ตัว80ถึง97เนาะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของ ตรงนี้ต่อนะครับ นี่ตรงการแลกเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราไปดูการแลกเปลี่ยนดีกว่าการแลกเปลี่ยนบอกเลยนะว่าแบบโอ้โหคือ มันเหมือนกับว่ามีภารกิจให้เราทำนะครับนะเราจำเป็นจะต้องเปิดแพ็คตามเขาแหละมันถึงจะได้ของนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาตรงนี้ทีนึงเดี๋ยวให้ไปดูภารกิจตรงนี้ครับ ภารกิจตรงที่จะได้ เดี๋ยวนะ ที่เราแลกไปแล้วเมื่อกี้นี้จบไปแล้วอยู่ตรงไหนเอ่ยอ้าวจบไปแล้วจบแล้วจบเลยเหรอโอ้แย่แล้ว ไม่มีให้ดูด้วยนะครับผมคือเขาบอกว่าให้เปิดแพ็คต่างๆนะครับตามจำนวนนะครับ พอดีว่าเปิดไปเรียบร้อยหมดแล้ว เลยไม่มีให้ดูเลยนะครับ ของรางวัลก็ มีอยู่ในภารกิจนะพอดีเปิดไปเสร็จหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูการแลกเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง การแลกเปลี่ยนก็ประมาณนี้ครับผมมีตัวที่ขายไม่ได้ก็จะขึ้นตรงรูปนี้นะครับตัวที่ขายได้นะครับก็แนะนำว่าให้เปิดตัวที่ขายได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าใครมองว่าอยากจะได้ตัว88ไว้ใช้งานเองไม่ซีเรียสว่าขายได้หรือไม่ได้มีมัชเชลโนรออยู่นะครับก็แพ็คนี้ก็ได้นะครับเขาให้จำกัดที่2ครั้งนะครับ2ครั้งต่อ2วันนะ2ครั้งต่อ2วันนี่แหละนะครับ ก็เงื่อนไขก็ประมาณนี้ครับผม นะใครมีอะไรก็จัดไปได้เลยนะแต่ตัวนี้ขายไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้ขายได้นะครับผม ก็ อะไรก็แตกต่างกันเนาะประมาณตัว85ขึ้นไปนะครับ85ขึ้นไป ประมาณนี้ครับผมก็ตอนนี้ก็น่าจะขาดตลาดอยู่เหมือนกันครับอะไรตัว85นะครับ ขาดตลาดพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็เปิดได้นะครับเป็นค่าเวอร์ชันนะครับตรงนี้นะครับสามารถที่ออก TOTY ก็ได้หรือว่านักเตะคนอื่นก็ได้นะครับอันนี้ไม่จำกัดเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่จำกัดนะครับมีอะไร เท่าไหร่ก็จัดเต็มได้เลยนะตรงนี้แนะนำว่าถ้าจะเปิดตรงนี้ก่อนดีกว่าเผื่อได้ TOTY นะครับ เราก็จะมันได้นักเตะ TOTY แหละ <laughs> แต่แค่ rate ในการออกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ก็เปิดได้ประมาณ88 85 89 9ประมาณ85 89เนี่ยครับแต่ราคาได้อยู่นะเปิดช่วงนี้กำลังดีนะครับขายได้อยู่เนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมแพ็คพวกนี้ก็สามารถเปิดได้นะเนี่ยพวกนี้มันมีอยู่ในเงื่อนไขนะครับทำภารกิจจริงๆก็ไม่อยากเปิดหรอกนะครับแต่ว่ามันมีการบังคับให้เปิดเนาะมันจะได้ผ่านภารกิจนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะการแลกเปลี่ยนนักเตะก็ จะมีนักเตะดีๆที่เข้ามาก็มีแจซินโยที่กำลังจะเข้ามานะครับ เนาะก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู อย่างอื่นบ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Star Pass บ้างนะครับผม ไปที่ Star Pass กันนะครับก็ตามที่เห็นเนาะเควินเดอะบอยนะครับ stat ก็ประมาณไหน อ้าวดูไม่ได้ซะด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ91ถึง93 ไม่สามารถขายได้นะครับในส่วนของเควินเดอะบอยก็ถ้าเติมที่ร้าน Double P ก็290 กว่าบาทนะครับประมาณนี้ครับถูกมากนะครับจาก349 บาทนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นแพ็คนะครับ FC Point นะครับก็สามารถที่เติมร้าน DubbleP Shop ได้เช่นกันครับราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เควินเดอะบอยนะครับยั่วๆนิดนึงนะ stat ก็ประมาณนี้นะครับผมการจ่ายบอลสูงมากนะครับ เกมรับก็ประมาณหนึ่งนะครับเน้นในเรื่องของเกมรุกมากกว่านะครับในส่วนของเควินเดบอยนะครับ ถือว่าถูกไหมถูกมากนะราคาณปัจจุบันเท่าไหร่นะ ให้ดูราคานิดนึงถ้าใครแบบว่าปิด pass นะครับ ปิด pass นี้มานะครับการันตีรับไปเลย100ล้านแน่ๆนะมันขึ้นไปแน่นอน100ล้านเนี่ยน่าจะขึ้นไปนะอาจจะแตะ100ล้านนี่แหละนะครับนะเหมือนอุสมานเดมเบเล่นะครับอุสมานเดมเบเล่ก็เริ่มต้นก็อยู่ช่วงประมาณสัก100กว่าล้านเหมือนกันนะครับตัว92นะเดบอยก็น่าใช้เหมือนกันนะครับ นะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ก็ วิวัฒนาการของไอคอนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆมีนักเตะอยู่ที่3คนนะมีคานาวาโรมีแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็มี ริวาโดนะครับกิจกรรมที่เราจะทำนะครับก็จะต้องบอกเลยว่า จะบอกว่ายากก็ยากจะบอกว่าง่ายก็ไม่น่าจะใช่ง่ายแล้วล่ะ <laughs> น่าจะยากซะส่วนใหญ่นะครับก็คือ เรารับตรงนี้ไปนะครับมันจะมีฟรีให้อยู่ที่3นะครับเนี่ยมีสายฟ้าฟรีนะครับพลังงาน TOTY เนี่ยอยู่ที่3นะครับแต่ถ้าใครต้องการมากกว่านั้นนะครับก็ใช้เพชรในการแลกหรือ FC Point นะครับในการแลกนะครับ แต่แนะนำว่าเอาใช้เพชรดีกว่านะครับ125เพชรได้1พลังงานนะครับ สัปดาห์หนึ่งก็เนี่ยเล่นได้เรื่อยๆเนาะไม่รู้เขาให้แลกอยู่ที่10อ่ะไม่รู้เหมือนกัน10ต่อวันมั้งน่าจะประมาณนั้น10ต่อวันนะครับผมเนี่ยครับ10ต่อวันแล้วก็เล่นเลยนะครับ ของรางวัลก็คิดว่านะคือถ้าเราชนะ40ครั้งนะครับก็รับไปเลยนะครับคานาวาโร่นะครับตัว93ตัวนี้นะครับถามว่าน่าใช้ไหมก็ดูเอาเลยนะครับ ดูเอาเลยนะครับสุดยอดนะครับของดีแน่นอนนะครับคือกิจกรรม TOTY นักเตะดีมากๆนะครับคือ stat มันคนละเรื่องกันกับ นักเตะเก่าๆที่ผ่านมาเลยนะครับคือ บอกเลยว่าของดีแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ก็ แต้มก็แตกต่างกันเนาะถ้าเป็นเล่นกับบอทก็ประมาณนี้ครับผมเล่นกับ VSA นะครับเล่นกับผู้เล่นนะครับถ้าเป็น VSA ก็ประมาณนี้ถ้าเล่น Head to Head ก็ประมาณนี้ของรางวัลก็จะสูงกว่านะครับแต่ก็ยากกว่าอยู่นะครับ ถ้าชนะแล้วมันมีพวกนี้เข้ามาเนาะตรงนี้เข้ามาใช่ไหมครับ ตรงนี้เข้ามาก็เอามาแลกพวกนี้แหละครับเนี่ยการแลกเปลี่ยนถ้วยรางวัลเนี่ยครับ10 20 40 200ถามว่าจำกัดไหม จำกัดอยู่วันละ3ครั้ง40จำกัดวันละ2ครั้งถ้า200วันละ เหมือนกับว่าครั้งเดียวนะ200เนี่ยครั้งเดียวหมดอายุใน14วันนะครับตัวนี้จำกัดนิดนึงตรงนี้ล่ะ ตรงนี้จะปลดล็อกให้น่าจะฟรีมั้งน่าจะฟรีนะครับตัว88ถึง97เนี่ยตัวนี้น่าจะฟรีนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู UTOTY กันสิ UTOTY นะครับก็นักเตะ 11 คนก็ตามที่เราเห็นนะคนที่ 12 ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเป็นภาคหลักเป็นโมซาร่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้ก็ทำภารกิจไปนะครับผมทำภารกิจครบนะครับก็ รับตรงนี้ไปนะครับ รับฟรีนะครับ 85-95 แต่ไม่สามารถขายได้นะ ตรงนี้ครับไม่สามารถขายได้ ซึ่งคิดว่านะครับกิจกรรมตรง UTOTY ตรงนี้ครับมีน่าจะเป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C อีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของเงื่อนไขเนี่ยน่าจะเหมือนกันแล้วก็การแลกเปลี่ยนน่าจะเหมือนกันก็คือเปิด ตัวที่ขายไม่ได้เหมือนกันนะครับ ในอีก7 วันนะครับหรือ 14 วันนะครับกรุ๊ป B กรุ๊ป C พวกนี้ครับผม ประมาณนี้ ภารกิจทางซ้ายเสร็จแล้วนะครับผมรับของรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นอลิซอนหรือว่าฟิมปงนะครับ แต่ไม่สามารถขายได้นะคือเอาไปใช้เองได้นะครับแต่ไม่สามารถขายได้ครับก็ใครที่เล็งๆไว้อยู่ตรงนี้ก็เนี่ยครับทำกิจกรรมครบนะครับอีก14 วันถึงจะแลกได้นี่ครับหรือถ้ารู้สึกว่าเอ้ยตัวไม่ชอบตัวขายไม่ได้พี่นี่เลยครับมากดฟรีตัวนี้ก็ได้ครับ 92-97 นะครับ แต่ตัวนี้การันตี 94 ขึ้นไปแต่ตัวนี้ไม่การันตีอาจจะได้ 92 ก็ได้หรืออาจจะได้มากกว่า 94 ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ดวงภาวาสนาส่งของเราแล้วกันนะครับในส่วนนี้นะครับ กิจกรรมไม่ยากไม่ยากครับผมนักเตะก็ดูแล้วมีความน่าสนใจหลายๆตัวนะ เดี๋ยวเราไปดูในตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ นักเตะในตลาดตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมนี้ นี่นักเตะนะครับราคาเป็นไงบ้าง ก็มีฟ้าฟ้าแดงๆบ้างนะครับผมโอ้เอ็มบัปเป้ฟ้านะ เอ็มบัปเป้ฟ้าเฉยเลย แสดงว่ามีคนเปิดได้เหรอ มีคนเปิดได้นะครับ300นะครับวันนี้ขึ้นไปแป๊บเดียวนะครับ ฟ้าแล้วโอ้ส่วนใหญ่ก็ฟ้านะ เบลลิงแฮมฟ้าเอ้ยเบลลิงแฮม100เบลลิงแฮมราคาน่าครบมากเลยนะคือถ้าเปิดตัวแบบนี้นะครับแสดงว่าราคาไม่แพงนะตัว95อย่างเงี้ย132 ล้านแล้วก็ฟ้าแล้วเนี่ยน่าจะไม่แพงแล้วล่ะนะครับ เบลลิงแฮมประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว stat ไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไล่ให้ดูเตโอล่างนี้ก็แสดงว่าเปิดไม่ยากนะนี่ดูท่าแล้วเปิดไม่น่าจะยากนะครับ เดี๋ยวเราช่วงท้ายเดี๋ยวเราไปเปิดท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เน็ตเวียด ยังไปได้อยู่นะครับ เดอะบอยนี้ตามที่เราเห็นเนาะสภาพแอชลีย์โคนะครับฟ้าแล้ว โอ้เอเดซอน94นะครับ91 ล้านเดี๋ยวขอดู94อ๋อกำลังจะวายครับผม TOTY ทำไม Y เร็วจัง ฟิมปงล่ะฟิมปง โอ้โหฟิมปงนี่ไปได้เรื่อยๆนะ RB LB พวกนี้มันค่อนข้างที่จะ หายากนะครับฟิมปงนี่น่าสนใจนะจริงๆแต่ถ้าใครไม่รีบอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอตลาดวายทีหนึ่งเพราะว่าเราจะได้ฟรีอยู่แล้วนะครับเนาะแต่มันขายไม่ได้แค่นั้นเองมันก็ช่วยในการกดราคานักเตะนะครับถ้าใครไม่รีบเดี๋ยวรอก่อนนะครับถ้าใครเล็งๆฟิมปงไว้นะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ วินิซีอุดก็มงก็มานะครับผมมาสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คดีกว่านะครับด้วยความที่ นะเห็นเพื่อนๆในลีกนะครับเปิดแล้วแบบเกลือหลายๆคนนะ <laughs> วันนี้ก็เลยดีแรกว่าจะเติม เดี๋ยวขอเปิดเซิร์ฟก่อนนะครับ ถ้า EA จะให้โชคก็อาจจะเติม มาเปิดแพ็คพวกนี้อยู่นะ ก็แพ็คพวกนี้เดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับแพ็คพวกนี้นะครับก็ได้นักเตะ 81ถึง97นะครับ1ตัวนะครับเราเน้นพวกนี้ดีกว่านะพวกนี้เอาเป็นว่ามายังไงก็แล้วแต่นะครับตรงนี้1ตัวเนาะ ใช้เพชรนิดหน่อยนะครับหรือว่า FC Point ก็ได้นะครับมาแพ็คนี้บ้างครับผม แพ็คนี้รู้สึกเป็นแพ็คมาตรฐานแล้วกันนะครับได้ตัว85นะครับการันตี85ขึ้นไปนะครับถึง97นะครับ1ตัวนะใช้เงิน ใช้ FC Point อยู่ที่ 1,000 หรือว่าเพชร 6,250 นะครับ ก็เป็นนักเตะเข้าเวอร์ชันเหมือนเดิมนะครับ แพ็คนี้ก็ใช้ 2,000 นะครับ FC Point 2,000 เพชร 12,000 อันนี้ก็ยัง ตัวนี้ขยับมาจาก 85 เป็น 87 นะครับแต่ว่ายังได้ 1 ตัวอยู่นะตัวนี้ยังได้ 1 ตัวอยู่ ตรงนี้นะครับมีความน่าสนใจตรงที่แต่มัน คือแพ็คนี้เดี๋ยวนะโทษที แพ็คนี้กับแพ็คนี้นะครับมีความใกล้กันนะตัวนี้จำกัดที่ 5 ตัวนี้จำกัด 2 ตัวนี้การันตีนักเตะ TOTY นะครับอันนี้นะการันตีตัวหนึ่งนะ ใช้เหมือนกันเนี่ยใช้เหมือนกันเลยนะครับใช้เหมือนกันเลยอันนี้ได้เท่าไหร่นะ อันนี้1ตัวใช่ไหม87ถึง97 1ตัว อันนี้75นี่ไงเนี่ยมันลดเกรดลงมา87 80 87ใช่ไหมเมื่อกี้87ถึง97ใช่ไหมเมื่อกี้ มันลดลงมาเหลือ75แต่นะครับมันการันตีตัวนี้ให้นะครับผมเป็น89ถึง97นะครับ ถ้าใครแบบอยากจะลองดูนักเตะ TOTY แต่ไม่สามารถขายได้นะคือการันตีแน่นอนนะครับก็มาเปิดแพ็คนี้ได้นะครับอยู่ที่วันละ2แพ็คนะครับจำกัดที่วันละ2แพ็คนะครับ แต่ว่าเปิดได้ทุกวันนะแต่แค่จำกัดแค่วันละเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเองครับ เนาะประมาณนี้ครับผม แล้วก็แพ็คนี้ แพ็คนี้มองว่าเอ้ยก็โอเคนะ 85-97 ตัวเนี้ยมองว่าถ้าจะมีงบประมาณอ่ะอยากจะเปิดแพ็คนี้มากกว่าเพราะว่าเนี่ยได้ 85-97 ตั้ง3ตัวนะครับตั้ง3ตัวก็เลยมองว่าเอ้ยตรงนี้น่าสนใจ เนาะเผื่อฟุกนะครับผม ตรงนี้ มองว่า TOTYB น่าสนใจ แต่ตรงนี้ก็ น่าสนใจเหมือนกัน การันตีไหมไม่ได้การันตีนะครับแต่ได้88ขึ้นไปนะครับ1ตัวนะครับ อ่ะก็ดูเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเราจะเอาประมาณไหนแต่โดยส่วนตัวนะมองว่า87ก็โอเคแล้วนะครับ ตัวเนี้ยแพ็คนี้น่าจะ แพ็คนี้ดูน่าเปิด ที่สุดเนาะแพ็คนี้กับแพ็คนี้น่าเปิดนะครับแล้วแต่คนจะมองนะครับอ่ะแล้วแต่ใครจะมองอีกทีหนึ่งแต่ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดแพ็คนี้นะครับเพราะว่ามีเพชร <laughs> มาเริ่มกันเลย มาครับผมถึงแม้ว่าเราจะเปิดแพ็คเล็กสุดนะครับแต่ว่าเราก็จะต้อง2แสงเหมือนเดิมนะครับผม2แสงเหมือนเดิม มาครับผม เพื่อ EA จะใจดีกับเราบ้างไม่ได้เลย โอ้โห ได้ดูเด็กมา1ตัวนะครับ พวกนี้ขายได้ไหม ราคาไม่ได้เท่าไหร่นะ มา อาจจะเหลือเพชรไว้สัก1,000นะเอาไว้แบบ ซื้อสายฟ้านะผม <laughs> จะต้องทำ challenge ทีหนึ่ง มาหน่อยมาหน่อย มาโอ้โหไม่ walk เลย2แพ็คแล้วก็ไม่ walk ครับผม แต่ว่าดูเด็กมาบ่อยๆเลยนะ ดูเด็กมา2รอบแล้วนะนี่แต่ไม่ได้ใช้เลยนะดูเด็กเนี่ย ไม่แน่อาจจะตีบวกโคโลโมนี่เล่นก็ได้นะตัว86เนี่ยครับเพราะดูเด็กเหลือเยอะเกิน เอาวะ แพ็คที่3มาหน่อยสิ แพ็คที่3มาหน่อยมาหน่อยหนึ่งแล้ว2มาวอล์กหน่อยโอ้โหไม่วอล์กเลยเว้ย โอ้ยแต่ว่าการันตีดูเด็กมาใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย ตัวนี้ขายได้ครับทุกคนแต่มันไม่วอล์กว่ะชาก้าขายได้นะ เนี่ยขายได้ครับผมล้านหนึ่งโอเค ล้านหนึ่งก็ยังดีวะเฮ้ยโอ้โหแต่ดูเด็กมา3ครั้งซ้อนเลยนะ แต่มันไม่วอล์กนะ แปลกมาก มันจะต้องวอล์กที่ OVR เท่าไหร่เนี่ย90หรอ โอ้ไม่วอล์กอีกแล้วครับ รอบนี้ไม่มีดูเด็กนะครับผม โอ้เริ่มเกลือแล้วความเกลือมาเยือนแล้ว โรคไตถามหาแล้ว มา1แสงแล้ว สองแสง walk หน่อยเถอะพี่ walk โอ้อยู่เสีย <laughs> เฮ้ยโปรตุเกส LB ปารีสเมนดี้เหรอ เมนเดสว่ะโนโน่เมนเดสเมนดี้ไหนวะ <laughs> walk สักตัว83เชียว มาต่อครับต่อ โอ้เปิดแพ็คครบแล้วโอ เค1และ2มา TOTY ไม่มาเลยเว้ย TOTY ไหม ไปขุดมาจากไหนวะเนี่ย เหลืออีกสักสองแพ็คสองแพ็ค สองแพ็ค สุดท้าย1แล้วก็2ไม่ walk เลย โอ้โหสิงแม็กซิแมง ยิ้มแป้เชียว แพ็คสุดท้ายทุกคน มาไหม รอบนี้มาไหม รอบนี้ มาไหม walk เถอะโอ้ไม่ walk เลย โอ้โกโลวิน600,000 600,000ยังขายได้ขายได้ขายได้ โอ้โห หมดแล้วอ่ะสุดท้ายนะ สุดท้ายแล้ว สุดท้าย1แสง มาหน่อยสิ มาหน่อยสิ walk หน่อยสิ walk walk โอ้ไม่ walk เฮ้ย โอ้โหโคตรเค็ม โคตรเค็มเลยว่ะ โคตรเค็ม <laughs> โอ้ทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้าแล้วกันครับผม สวัสดีครับ